นี่ละทุกข์เราหาอยู่ตั้งนาน ตรงตานี่เอง จึงซาบซึ้ง ในพระธรรมผ่านเสียงของท่านอาจารย์สุจินต์ หาโอกาสอยู่หลายครั้งว่าจะได้ พบเจอท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาส ก็ อาตมาพระสมเกียรตินะจิตที่อาศัยตาเกิดดับอยู่นั่นน่ะ ทุกขะอริยสัจจะอนิจจังทุกขังอนัตตาและยังมีอื่นๆเกิดประกอบ แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งอ๋อ ถึงความเข้าใจ น้ำตามาเป็นเผาเต่า นี่ละทุกข์เราหาอยู่ตั้งนาน ตรงตานี่เอง พระองค์ตรัสถึง อริยสัจจะทำไมท่านพระอัญญาโกณฑัญญะท่านรู้แค่นั้นเองเลย อะไรคือทุกข์อ่ะ ก็หาอยู่นั่นแล้ว คนนู้นก็ไม่ได้บอก คนนี้ก็ไม่ได้บอกไม่เคยมีใครบอกให้เข้าใจจนวันหนึ่งเนี่ย ที่บ้านธรรมะเนี่ยเสียงของ ท่านอาจารย์สุจินต์ ปรากฏขึ้นมา แล้วตานั่นนะเกิดสิ่งไหน ที่พอจะรับรู้ได้เข้าไปรับรู้ทางไหนได้เข้าไปรับรู้หมดเลย แต่ ไม่ได้เข้าใจสักครั้งหนึ่งนะเนมาละตั้งแต่บวชมาเนี่ย15 ปี ไม่เคยเลยที่ว่าเอ๊ะใครจะทำให้เรา เข้าใจได้ บทสวดธรรมจักรก็สวดบวช2 พรรษาแรกก็จำได้ละสวด เอ๊ะ พระองค์ตรัสถึง อริยสัจจะทำไมท่านพระอัญญาโกณฑัญญะท่านรู้แค่นั้นเองเลย อะไรคือทุกข์อ่ะ ก็หาอยู่นั่นแล้ว คนนู้นก็ไม่ได้บอก คนนี้ก็ไม่ได้บอกไม่เคยมีใครบอกให้เข้าใจจนวันหนึ่งเนี่ย ที่บ้านธรรมะเนี่ยเสียงของ ท่านอาจารย์สุจินต์ ปรากฏขึ้นมา แล้วตานั่นนะเกิดดับ จิตที่อาศัยตาเกิดดับอยู่นั่นน่ะ ทุกขะอริยสัจจะอนิจจังทุกขังอนัตตาและยังมีอื่นๆเกิดประกอบ แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งอ๋อ ถึงความเข้าใจ น้ำตามาเป็นเผาเต่า นี่ละทุกข์เราหาอยู่ตั้งนาน ตรงตานี่เอง จึงซาบซึ้ง ในพระธรรมผ่านเสียงของท่านอาจารย์สุจินต์ หาโอกาสอยู่หลายครั้งว่าจะได้ พบเจอท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาส ก็ อาตมาพระสมเกียรตินะแนะนำตัว จากวัดลาดโพธิ์ทองท้ายบ้าน สมุทรปราการ ฝั่งนู้นต้องข้ามฝั่งไป ข้ามแม่น้ำไป อยู่ใกล้ๆกับฟาร์มจระเข้ ทีนี้ก็ฟัง ฟังเรื่อยๆมาอ่านหนังสือก็อ่านจากบ้านธรรมะก็เคยไปให้ส่งไปให้หนึ่งชุดอ่านแล้วก็ มีผู้ที่เห็นว่าเขาควรจะได้ก็ส่งต่อไปอีก ให้ต่อเข้าไป แล้วก็พยายามจะบอกกับ ทุกคนที่ใกล้ชิดแม้แต่ ผู้ที่บวชอยู่ด้วยกันที่วัดก็พยายามจะบอกกับท่านเหล่านั้นแต่ว่า มาดีใจ พอใจ ที่สุดในชีวิต ได้ อยู่ใน แวดล้อมของผู้เห็นถูก ไม่เคยอยู่อย่างนี้มาก่อนเลย ที่อยู่ก็มีแต่ เห็นผิดกันทั้งนั้น วันนี้จึงดีใจพอใจอย่างยิ่ง แล้วก็ หวังว่าทุกท่าน ที่อยู่ในที่นี้ก็จะมีความยินดีพอใจในธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านเสียงท่านอาจารย์สุจินต์ ที่ละเอียดแล้วก็ขยายความเอาไว้อย่างชัดเจนที่สุดตรงที่สุด เคยรับรู้รับฟังพระธรรมมา มากมาย ไม่ว่าที่ไหน ที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังทุกๆพระอาจารย์ทุกๆนักวิชาการ ที่อยู่ในแวดวงธรรมะไม่ได้เว้นเลยสักสิ่งไหน ที่พอจะรับรู้ได้เข้าไปรับรู้ทางไหนได้เข้าไปรับรู้หมดเลย แต่ ไม่ได้เข้าใจสักครั้งหนึ่งนานเนมาละตั้งแต่บวชมาเนี่ย15 ปี ไม่เคยเลยที่ว่าเอ๊ะใครจะทำให้เรา เข้าใจได้ บทสวดธรรมจักรก็สวดบทสองพรรษาแรกก็จำได้ละสวด เอ๊ะ พระองค์ตรัสถึง อริยสัจจะทำไมท่านพระอัญญาโกณฑัญญะท่านรู้แค่นั้นเองเลย อะไรคือทุกข์อ่ะ ก็หาอยู่นั่นแล้ว คนนู้นก็ไม่ได้บอก คนนี้ก็ไม่ได้บอกไม่เคยมีใครบอกให้เข้าใจจนวันหนึ่งเนี่ย ที่บ้านธรรมะเนี่ยเสียงของ ท่านอาจารย์สุจินต์ ปรากฏขึ้นมา แล้วตานั่นนะเกิดดับ จิตที่อาศัยตาเกิดดับอยู่นั่นแหละ ทุกขะอริยสัจจะอนิจจังทุกขังอนัตตาและยังมีอื่นๆเกิดประกอบ แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งอ๋อ ถึงความเข้าใจ น้ำตามาเป็นเผาเต่า นี่ละทุกข์ เราหาอยู่ตั้งนาน ตรงตานี่เอง จึงซาบซึ้ง ในพระธรรมผ่านเสียงของท่านอาจารย์สุจินต์ หาโอกาสอยู่หลายครั้งว่าจะได้ พบเจอท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาส ก็ อาตมาพระสมเกียรตินะแนะนำตัว จากวัดลาดโพธิ์ทองท้ายบ้าน สมุทรปราการ ฝั่งนู้นต้องข้ามฝั่งไป ข้ามแม่น้ำไป อยู่ใกล้ๆกับฟาร์มจระเข้ ทีนี้ก็ฟัง ฟังเรื่อยๆมาอ่านหนังสือก็อ่านจากบ้านธรรมะก็เคยไปให้ส่งไปให้หนึ่งชุดอ่านแล้วก็ มีผู้ที่เห็นว่าเขาควรจะได้ก็ส่งต่อไปอีก ให้ต่อเข้าไป แล้วก็พยายามจะบอกกับ ทุกคนที่ใกล้ชิดแม้แต่ ผู้ที่บวชอยู่ด้วยกันที่วัดก็พยายามจะบอกกับท่านเหล่านั้นแต่ว่า มานะธรรม ก็เป็นปกติของ ความเป็นไป เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้ใครๆเขา ได้เข้าใจอะไรสักไปที่แม้ตนเองก็ยังจะต้อง ทำความเข้าใจอีกมากมายมหาศาล ก็เกื้อกูลกันได้เท่าที่จะ เกื้อกูล แต่ก็พยายาม จะให้ทุกๆคนเกี่ยวข้องอยู่เข้ามาที่บ้านธรรมะ บอกว่าตรงนี้แหละ พระธรรม ไม่ผิดเพี้ยนไปจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศเอาไว้ อยากจะ ได้รับฟังอธิบายตรงเนี้ยจากท่านอาจารย์สุจินต์อยากแต่ทีนี้ว่าติดตรงที่ว่า ตัวเองไม่ค่อยจะได้ยินหูเนี่ยหู ไม่ค่อยจะได้ยินรายละเอียดของเสียงมีแต่เสียงแต่ทีนี้ว่า สิ่งที่ปนมากับเสียงวจีเนี่ยบางทีไม่ค่อยชัดเจนเหตุเพราะว่าหูไม่ค่อยดี เสียการได้ยินไป ก็ ไม่รู้จะทำยังไง ตามมีตามเกิดตามเหตุตามปัจจัยได้เท่านี้ก็ดีหนักหนาละ ชาตินี้ไม่เคยคิดว่า เอ๊ะธรรมะอยู่ตรงนี้เองไม่เคยคิดว่าจะได้รู้เลย ขณะบวช ครั้งแรกไม่รู้หรอก อกุศลมากมายบวชเพราะเหตุเพราะว่า มีความล้มเหลวทางครอบครัวและก็ด้านการงาน บวชเพื่ออยากจะสงบ เพราะว่ามี หลายๆท่านที่ บวชเข้ามา อยู่เราก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจพระธรรมอยู่แล้วขณะไม่บวช พอบวชเข้ามาคิดว่าจะสงบในทางโลกนะหมายความว่า ไม่รู้จักสงบหมายความว่าอยากจะ หนีความวุ่นวายของโลกของครอบครัว ภรรยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หน้าที่การงานไม่สามารถที่จะไปทำได้เหตุเพราะว่าเรื่องของภรรยาเนี่ยก็หนีมาบวชซะเราจะได้เนาะ ไม่วุ่นวาย บวชก็ยังไม่ได้รู้หรอก จนกระทั่ง8 พรรษานั่นแหละ กว่าจะได้ พบว่าอ๋อธรรมะที่บ้านธรรมะนี่เอง จึงซาบซึ้งแล้วก็ ยินดีพอใจ อย่างยิ่ง แล้วก็อนุโมทนากับ ท่านอาจารย์สุจินต์ บริหารวานาเขตแล้วก็ ท่านอาจารย์ทุกๆท่าน ในบ้านธรรมะ ท่านมี โอ้จะเรียกอะไรนะ บุญคุณล้นเหลือต่อ ผู้ที่ใคร่รู้ ผู้ที่ใคร่รู้ความจริง มีบุญคุณ เพราะว่า อธิบายขยายความได้ละเอียด จากความจริง ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แม้ จะว่า คาถา ทั้งหลายแหละที่นั่น ยังไม่ได้ชัดเจนเท่า ท่านอาจารย์สุจินต์หรอกไม่ได้ชัดเจนเลย ท่านทั้งหลาย อย่าได้ละเลยเถอะ พยายาม ไม่รู้ว่าจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ท่านอาจารย์สุจินต์ก็ย้ำบ่อยๆว่าชีวิตมันสั้นนะ แล้วก็จริงๆนั่นแหละเราก็ไม่รู้อะไรมากมายนักหนาแต่ถึงว่า เมื่อฟังเข้าไปฟังท่านอธิบายเข้าไปพร้อมกับ อ่านอยู่นานนะพระไตรปิฎกนะอ่านตั้งแต่2 พรรษาแรก ขอยืม เขามาอ่านจนกระทั่งขาดไปมั่งจนกระทั่งมีพระไตรปิฎกที่วายาโจมก็ถวายมาเอง อ่านแล้วก็ไม่ได้เข้าใจหรอกเป็นเรื่องเป็นราวเป็น คนเป็นสัตว์ไปหมดเลย ตั้งแต่ 6-7 ปีที่อ่านมาจนกระทั่ง มาได้ เจอการขยายความของท่านอาจารย์สุจินต์เนี่ยจึงจะรู้ว่าอ๋อ ปรมัตถธรรมนะอยู่ตรงนี้นี่เองสัจธรรมะเนี่ย พอรู้อะไรเป็นปรมัตถ์รู้อะไรเป็นสมมุติ ก็ สิ่งที่เคยอ่านสะสมมาด้วยความไม่รู้ตั้งแต่ก่อนก็พลางผู้ออกมา เกี่ยวกับ ตัว เราเองเนี่ย ได้ ท่องจำ ภาษาบาลีนะในบวชมาก็ต้องมีการสวด ท่องจำ อะไรต่างๆในอภิธรรมบ้างเมื่อสวดอภิธรรมอะไรเงี้ย ตรงนั้นจำมาเล็กๆน้อยๆไม่ได้เรียน บาลีมาโดยตรง แต่จำแล้วก็พอมีคำของ บ้านธรรมะและจากท่านอาจารย์สุจินต์ก็เลยทุกอย่างก็ ดูมันจะสะดวกง่ายกว่า ผู้ ที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับ ภาษาบาลีอย่างเช่นญาติโยมทั้งหลายนะ แต่ก็อย่างนั้นแหละความจริงเนี่ย ทุกมีทุกภาษา ตักตวงเอาเถอะโอยทานหวานไม่หมดนะทุกท่าน พระองค์วานไว้ เป็นมรดกล้ำค่า ตัวเราเองก็ได้รับมรดก จากพระองค์ผ่านเสียงท่านอาจารย์สุจินต์ บริหารวนเขตและ ท่านอาจารย์ทั้งหลาย จึง วันนี้ อยากจะถามอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าโดยเหตุที่ว่าไม่ค่อยได้ยินมากจึงขอเล่าเรื่องราวที่มาที่ไป ไว้ เท่านี้แหละ อนุโมทนาทุกท่าน
ครับก็จากประเด็นที่พระคุณเจ้าได้กล่าวมาก็ ซาบซึ้งนะครับพวกเราได้ฟังก็เห็นเลยครับว่า กว่าจะได้เข้าใจพระธรรมเนี่ยครับก็ยาก ยากอย่างมากเลยนะครับต้องเป็นผู้ที่ ได้สะสมเหตุที่ดีมาแล้วนะครับจึงจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ สะสมความเข้าใจ ซึ่ง ที่พระคุณเจ้ากล่าวเนี่ยครับมีข้อที่น่าพิจารณาอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือ ผ่านข้อความ พระไตรปิฎกอรรถกถา แต่ ใครจะอธิบายให้เข้าใจในความเป็นจริงของธรรมะ พระคุณเจ้าก็หาอยู่ตั้งนานใช่ไหมครับว่า อันไหนคือทุกข์เพราะว่าพระธรรมพระสูตรแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็พระองค์ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่ เริ่มต้นที่ทุกข์ใช่ไหมครับทุกข์คืออะไร ทุกข์อยู่ที่ไหน คือถ้าไม่ได้อาศัยคำอธิบายเนี่ยครับก็จะไม่มีทางเข้าใจได้ พอได้ฟังคำจริงครับที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวเนี่ยครับ แสดงถึงความเป็นจริงของธรรมะแต่ละหนึ่ง ตาก็อย่างหนึ่งเห็นก็อย่างหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏทางตาก็อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงที่เกิดแล้วก็ดับไป ล้วนเป็นทุกข์ เพราะว่า ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเกิดแล้วก็ดับไป ทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ นี่ก็คือความ เป็นจริงของธรรมะซึ่งก็ ละเอียดมาก เพราะฉะนั้นนะครับการที่ ได้ยินได้ฟัง คำแต่ละคำเนี่ยครับเป็นประโยชน์มากนะครับซึ่งเป็นคำจริงที่เกื้อกูลให้ผู้ฟังเนี่ยครับได้มีความ เข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง การตั้งต้น ในแต่ละคำจึงเป็นสิ่งที่ มีค่ามาก พระคุณเจ้าก็เอ่ยคำว่าปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมะ สิ่งที่มีจริงที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะอย่างนั้นเปลี่ยนไม่ได้ ใครๆก็เปลี่ยนลักษณะของธรรมะไม่ได้ นี่ก็คือความเป็นจริงของปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมอยู่ที่ไหนล่ะก็ขณะนี้เองนะครับขณะนี้เอง เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง ที่ใครๆก็เปลี่ยนลักษณะนั้นไม่ได้ อย่างพี่เจี๊ยบสนทนากับท่านอาจารย์ เรื่องกุศลอกุศล นั่นก็คือปรมัตถธรรม ธรรมะที่มีจริงที่ ใครๆก็เปลี่ยนไม่ได้ อกุศล